เจ้ามนุษย์เจ้าเป็นใครกันแน่ มาจับเพื่อนร่วมงานของพวกเราทุกวัน วันนี้กลับส่งตัวเองมาถึงหน้าประตู มันแย่มากแต่ข้าชอบนะ พวกเราลาซันปีศาจถูกเจ้าจับไปเอากลับคืนมาเดี๋ยวนี้ คืนนี้เจ้าอาจจะอยู่และดื่มกับข้าก็ได้ ไม่ต้องกังวลพวกมันสบายดีมีอาหารที่พัก เครื่องดื่มฟรี จริงๆแล้ววันนี้ ข้ามาหาพวกเจ้าเพื่อยืมแก่นแท้โลหิตจักรพรรดิปีศาจ ยิ่งรื่นเริงกลวงโบอะไรประมาณนั้น เสียงนี้สร้างยอดเยี่ยมยิ่งนัก ตื่นตื่นตื่นเขามาเพื่อฆ่าพวกเรานะ เฮ้ย ข้าจะยืมหัวเจ้าเองเจ้ารังแกคนอื่นมากเกินไปแล้ว เอากระบองของวานอนเฒ่าคนนี้ไปกินซะ ไม่ให้ยืมงั้นข้าทำเอง เขาแปลเปลี่ยนอิสระเสรีเป็นเวทขนาดใหญ่ เปลี่ยนเป็นเสียนอู นี่คือสัตว์เทพเสียนอู ได้รับแล้วหนึ่ง พวกเจ้าเข้ามาพร้อมกันเถอะ ข้ากำลังรีบใช้เคล็ดลับนั้น ได้แต่ข้าทนไม่ได้จริงๆที่จะทำลายใบหน้าที่หล่อเหลาเส้นนี้ เคล็ดวิชาผสานวายุอัศนี อัศนีบาท เคล็ดวิชาผสานงั้นเหรอ บังเอิญข้าก็สามารถ เปลี่ยนเป็นพยัคฆ์ขาว สัตว์เทพจุลทิศ กระบี่ใจตัดสิน เป็นไปได้อย่างไร ฮัตชิว ข้าออกมาได้2-3 วันแล้วหรือว่าสาวน้อยเมียวหลิงคิดถึงข้า รับแก่นแท้โลหิตจักรพรรดิปีศาจครบแล้วกลับยอดเขากระบี่ซ่อนเร้นดีกว่า ยังดีที่พลาดไปไม่งั้นแม้แต่ร่างกายก็ไม่เหลือ ยอดเขากระบี่ซ่อนเร้น ห้องกลั่นโอสถหรือว่าเขากลับมาแล้ว <laughs> เกิดความโกลาหลครั้งใหญ่ทันทีที่กลับมา นี่ท่านระเบิดห้องกลั่นโอสถงั้นเหรอ เมียวหลิง เจ้ามาทันเวลาพอดี กินตอนมันร้อนๆ อาจารย์ขัดเกลาสิ่งนี้เป็นพิเศษเพื่อให้เจ้า นี่คือ โอสถจักรพรรดิปีศาจ เอ๋ สวรรค์นี่มันโอสถจักรพรรดิปีศาจระดับสูงสุด ข้าในฐานะจักรพรรดินีแห่งชีวิตที่แล้วยากที่จะหาโอสถระดับสูงสักเม็ด หลายวันมานี้ที่ท่านอาจารย์หายไปทั้งหมดเป็นเพราะข้างั้นเหรอ หือ ทำไมยังไม่กินหรือว่าโอสถขม ไม่ว่าจะรสชาติไหนท่านอาจารย์ ท่านคิดว่ามันเหมาะกับที่นี่ไหม ดูเหมือนมันไม่เหมาะสมเล็กน้อย อ้าว เพียงแค่ถ่ายโอนพลังวิญญาณไปยังร่างกายของอันเหมียวหลิงอย่างช้าๆ อาการของเหมียวหลิงไม่เลว การตื่นครั้งนี้ดีมาก ราบรื่น ท่านอาจารย์ ข้าต้องการ เหมียวหลิงเจ้าไม่ควรทำเลย ข้าคือสินเทียนนักเดินทางข้ามเวลาที่ได้รับระบบเช็คอิน ตอนนี้ข้าเผชิญกับวิกฤตความบริสุทธิ์ครั้งใหญ่ ท่านอาจารย์ท่านหนีไม่พ้นหรอก เมียวหลิงอย่ามโน อย่าคิดอะไรลามก ไม่ฟังไม่ฟัง ข้าอยากกับท่านอาจารย์ กลิ่นของท่านอาจารย์ แย่ละฤทธิ์ของโอสถจักรพรรดิปีศาจกำลังจะสลายไปแล้ว ก่อนอื่นข้าคือเจิ้นเหลิงจินจือ ข้าได้แต่จัดการน้ำฤทธิ์ยาในร่างกายของอันเมียวหลิงออกมาเท่านั้นถึงจะปลุกสายเลือดนางได้ กอดของท่านอาจารย์ เจ้าเป็นลูกหมาหรือไง กัดอีกแล้ว ฮิฮิ สำเร็จแล้ว ศิษย์ของโฮสปลุกร่างกายฟีนิกซ์น้ำแข็งโบราณระดับจักรพรรดิบรรลุเขตแดนนิพพานขั้นแรกคุณสมบัติของโฮสได้รับการอัปเกรด เป็นระดับ7รางวัลเช็คอินเพิ่มขึ้น 60% ครั้งนี้ถือเป็นกำไรมหาศาลจริงๆ ในที่สุดความบริสุทธิ์ของข้าก็ไม่ได้ถูกพรากไป เพราะการปลุกสายเลือดจึงหมดสติชั่วคราวใช่ไหม เจ้าตื่นแล้ว ทำไมข้า จะบอกล่วงหน้าละกันเพราะอาจารย์มีคุณธรรมและมีจิตใจแน่วแน่นมั่นคง เป็นเจ้าที่เริ่มเอง เมียวหลิงในอนาคตต้องระวังหน่อยนะ ยังไงซะอาจารย์กับลูกศิษย์ก็ต่างกันไปแล้วนะไปแล้วนะ เอ๋ ข้าทำอะไรเหรอดูเหมือนว่า อาจารย์สารเลวเจ้าหยุดนะ เมียวหลิงสายเลือดของเจ้าตื่นแล้ว เยี่ยมมากสวรรค์อวยพรสำนักกระบี่คุนหลุนนี่คือทรัพย์สินเขตแดนเทวะ สำนักกระบี่คุนหลุนของข้ากำลังจะสร้างเขตแดนศักดิ์สิทธิ์คนที่สองแล้วท่านประมุขข้าคิดว่าอันเมียวหลิงไม่ควรอยู่ยอดเขากระบี่ ซ่อนเร้นอีกต่อไปใช่แล้วบุคคลเช่นนี้ต้องไม่ให้ความล่าช้าของสินเทียนมาทำลาย ควรมีอาจารย์ที่ไว้ใจได้คอยให้คำชี้แนะที่ดีแก่นางถ้าพูดแบบนี้ก็จริงข้าปลูกสายเลือดได้ในครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณท่านอาจารย์พวกท่านยังใส่ร้ายเขาอีกโปรดออกจากยอดเขากระบี่ซ่อนเร้นที่นี่ไม่ต้อนรับพวกท่านเกิดอะไรขึ้นกับสาวน้อยคนนี้หรือว่าจะตกหลุมรักสินเทียนเด็กคนนั้นแล้วจริงๆ ท่านประมุขแย่แล้วขอรับ รักษาท่าทางหน่อยมีอะไรเกิดขึ้นกับสำนักหรือเปล่า ขอโทษขอรับแต่พระ เผ่าปีศาจกำลังจะโจมตีสำนักคุณหลุนของพวกเรา เมียวหลิงเจ้ากับสินเทียนซ่อนตัวไว้ก่อน เจ้าพูดอีกครั้งสิเป็นเผ่าปีศาจจริงๆตอนนี้ ท่านอาจารย์ มารยาท ต้องเป็นเงาของนกฟีนิกซ์น้ำแข็งแน่ๆที่ดึงดูดความสนใจของเผ่าปีศาจไปพบเผ่าปีศาจเหล่านี้กันเถอะ สายเลือดนกฟีนิกซ์น้ำแข็งโบราณ อยู่ที่นี่งั้นสินะ มอบคนที่มีสายเลือดฟีนิกซ์น้ำแข็งมาซะ ไม่งั้นวันนี้จักรพรรดิ ผู้นี้จะทำให้สำนักกระบี่คุนหลุนนองเลือด สร้างทรงพลังอะไรอย่างนี้ นี่คือลมหายใจของจักรพรรดิปีศาจแห่งเผ่าเจียวหลง แต่ลมหายใจนี้ค่อนข้างคุ้นเคย ดูเหมือนจะมีเสียงบางอย่างสะท้อนกับข้า ข้าเข้าใจแล้วโอสถจักรพรรดิปีศาจมีลมหายใจของเจียวหลงเหมือนกันเป๊ะ โอสถจักรพรรดิมีโลหิตมังกร และโลหิตมังกรมาบรรจบกับโลหิตฟีนิกซ์น้ำแข็งในร่างกายของข้า มันจะกระตุ้นอารมณ์ที่แท้จริงในใจของข้า ดังนั้นข้าจึง ท่านอาจารย์ เจ้าจงใจใช่หรือเปล่า คนหายไปแล้ว ก็แค่จักรพรรดิปีศาจเจียวหลง น้ำเสียงเจ้าสั่งใหญ่โตยิ่งนัก แล้วน้ำเสียงที่พูดจาใหญ่โตเมื่อกี้ล่ะ ความแข็งแกร่งแค่นี้คิดจะทำลายสำนักกระบี่คุนหลุนของข้า ความแข็งแกร่งของข้าไม่เพียงพอจริงๆ แต่เพิ่มอินทรีสีครามกับลิงกังจักรพรรดิปีศาจ3 คนเพียงพอแล้วหรือไม่ ภายในหนึ่งจิบซาพวกเขาก็จะมาถึงในเวลานั้นเจ้าคนเดียวอาจรักษาสำนักนี้ไว้ไม่ได้อ่ะฮ่าฮ่าฮ่าไม่นึกเลยว่าจะยังมีจักรพรรดิปีศาจคนอื่นๆ ทั้งหมดเป็นความผิดเจ้ารักษาบาดแผลอยู่นั่นแหละมาสายแล้วเห็นไหม ตอนหนึ่งสั้นเส้นนี้ข้าคิดว่าน่าจะทันเวลานะ ยินดีต้อนรับผู้เล่นหมายเลข 78 บินไปเถอะไปไล่ตามพวกมัน ข้าอยากจะถามเครื่องบินกระดาษพวกนี้ตามพวกเรามาตลอดทางสัตว์เลี้ยงตัวไหนของเจ้า จะเป็นไปได้ยังไง ระวัง เป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไร แต่สิ่งนี้คืออะไร กระทะหนึ่งอัน เจ้าสองคนทางสายนี้ถูกปิดกั้นดังนั้นจงกลับไปที่ที่จากมาเถอะ เป็นเจ้าสารเลวคนนั้นที่ทำร้ายพวกเราครั้งที่แล้ว เจ้าคือคนของสำนักกระบี่คุนหลุน ยินดีด้วยที่ทายถูกข้ามีรางวัลให้ รบกวนแล้วพวกเราจะออกไปทันที ทำไมหนีเร็วจัง พวกเจ้ายังไม่ได้รับรางวัลเลยนะ เขาแปลเปลี่ยนเป็นอิสระเสรี เขาเป็นเวทขนาดใหญ่เปลี่ยนเป็นมังกร มังกรทองคำ จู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  พวกเจ้ายังอ่อนแอเส้นนี้ไม่สามารถขยับได้แม้แต่ครั้งเดียว เฮ้ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้วดูเหมือนว่าพันธมิตรของเจ้าไม่น่าเชื่อถือ เด็กๆพวกเรากลับ บุรุษสองคนนั้นกลับไปพวกเขาต้องดูดีแน่ๆ รอดแล้ว สมกับเป็นท่านประมุขผู้ยิ่งใหญ่เผ่าปีศาจในเทือกเขาป่าเถื่อนกำลังจับตามองเหมียวหลิง ข้าจะไปที่ภูเขาด้านหลัง ไม่นึกเลยว่าไอ้สองตัวนั้นจะเบี้ยวนัดยิ่งคิดก็ยิ่งโมโห อย่าโกรธอย่าโกรธนายใหญ่ดื่มชา ดื่มน้องแกซี่ ถ้าแกนัดนางสตรีตัวเหม็นนั้นไว้พวกเราก็จะไม่อับอายเช่นนี้ ไม่ได้กินเนื้อวัวมานานแล้ว คืนนี้ก็กินสตูเนื้อแล้วกัน แสงแดดแสบตามาก ไม่สิลุกขึ้นอย่างปลอดภัย ห้องของข้าเห็นแต่พระอาทิตย์ตก ข้านอนทั้งวันแล้ว ท่านอาจารย์ได้เวลาฝึกฝนแล้ว ลุกขึ้นมา ท่านอาจารย์ยังสาวอยู่เลย ฝึกต่อเถอะ อย่านอน อย่านอน หลังจากผ่านไป1 เดือนเมียวหลิงก็หยุดทรมานข้าในที่สุด คืนนี้ต้องฉลอง อย่ามาทางนี้นะเจ้ามนุษย์บ้า เมียวหลิงมากินข้าวกันเถอะ คืนนี้กินมื้อใหญ่ ไม่จำเป็นต้องกิน ก่อนหน้านี้เจ้าไม่ใช่คนงามที่เย็นชา เจ้ากำลังทำอะไรอยู่ อย่ามาแตะต้องนี่เป็นเพียงข้อบกพร่องของการฝึกฝน บันทึกลืมความรู้สึกของข้า บันทึกลืมความรู้สึกเคยได้ยินที่ไหนสักแห่งจริงๆ นำธาตุทั้งห้ามารวมตัวกันเพื่อรู้จักชีวิตและการยับยั้งชั่งใจ การเฝ้าดูโชคชะตา อาจสามารถลืมความรู้สึกได้ บันทึกลืมความรู้สึกเป็นหนังสือแนวทางการบ่มเพาะเต๋าอันยิ่งใหญ่แห่งการไร้ความรู้สึกวรยุทธ์เข้าถึงระดับจักรพรรดิโดยตรง ไม่เจ้าเข้าใจผิดอย่างสมบูรณ์แล้ว สิ่งที่บันทึกลืมความรู้สึกฝึกฝนนั้นไม่ใช่ความรู้สึกต้องมีความรู้สึกแต่ไม่ใช่เพื่อความรู้สึกไม่ใช่เพื่อปัญหาความรัก จัดการกับสถานการณ์อย่างเอื้ออาทและเป็นอิสระ ไร้ความรู้สึกมีความรู้สึกข้าผิดไปแล้ว อันที่จริงไม่ว่าจะแสดงความรู้สึกหรือไม่รู้สึกก็ตามความเข้ากันกับเจ้าก็ไม่ค่อยดีมากนัก ในฐานะผู้ฝึกกระบี่มันเหมาะกว่าที่จะทำตามหัวใจดังนั้นเจ้าจึงเหมาะกับตำรากระบี่ใจตัดสินเล่มนี้มากกว่า ซึ่งก็คือการฝึกวิถีกระบี่และนำไปสู่เขตแดนเจ้าเทวะในเวลาเดียวกัน กระบี่ใจตัดสิน แค่200ตำลึงว่าไง เขตแดนเจ้าเทวะเป็นเขตแดนที่อยู่เหนือเขตแดนจักรพรรดิใช่แล้ว ข้าต้องการมัน เถ้าแก่อึดอัดใจนะแบบนี้ สองสัพพใดอันหาประมาณมิได้ในชาติก่อน ชีวิตที่แสนเรียบง่ายอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม ท่านอาจารย์ ขอบคุณเจ้าข้าท่านอาจารย์ คุ้มแล้ว อะแฮมพวกเราไปฝึกกันเถอะ และ กำจัดบันทึกความรู้สึกที่ส่งผลกระทบต่อเจ้า ท่านอาจารย์ตัวน้อย อาจารย์อาตัวน้อย นี่พวกท่านกำลังทำอะไรอยู่ เหยียนซิงเอ๋อศิษย์สายตรงของโม่เหวินเทียน เมื่อก่อนเหมียวหลิงฝึกวรยุทธ์ นั้นเหมียวหลิงเป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไรนางได้ฝึกวรยุทธ์ใหม่ๆโดยมีความช่วยเหลือจากอาจารย์และนางก็มีพลังมากกว่าเดิม สมกับเป็นอาจารย์อาตัวน้อย อร่อยจริงนี่คืออะไร เฟรนช์ฟรายข้าทำอาหารได้ไม่เลวเลยใช่ไหม อาจารย์อาตัวน้อยสุดยอดไปเลย พอแล้วพวกเจ้าไปที่อื่นได้ไหมข้ากำลังบ่มเพาะอยู่ ข้ารู้แต่เมียวหลิงเจ้ารู้ไหมว่าทำไมข้าถึงทำสิ่งนี้ ดังคำกล่าวที่ว่าสิ่งที่ไม่เคลื่อนไหวโดยวัตถุภายนอกเรียกว่าคงที่สิ่งที่ไม่เกิดขึ้น จริง โดยวัตถุภายนอกเรียกว่าความว่างเปล่า มีเพียงหัวใจที่สามารถรักษาความสมดุลได้โดยไม่คำนึงถึงอันตรายใดๆเท่านั้นที่สามารถก้าวต่อไปได้บนเส้นทางแห่งการแสวงหาเต๋า ดังนั้นข้าจึงทำสิ่งนี้เพื่อฝึกฝนจิตใจของเจ้า อาจารย์อาตัวน้อยพูดได้ดี ความจริงล่ะ หากทิ้งไว้นานโค้กจะหมดเฟรนช์ฟรายจะนิ่มต้องรีบกินเมียวหลิงเจ้าดึงกระบี่ออกจากฝักคิดจะทำอะไร วันนี้ทำการดูหมิ่นข้าอย่างใหญ่หลวง ข้าจะฆ่าท่านอาจารย์ วิ่งเร็วลูกศิษย์ของท่านดุร้ายจัง เจ้ามาแล้วข้ามาแล้ว เจ้าไม่ควรมา แต่ข้าต้องมา เฮ้อไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย นั่นคือสุราของข้าวางมันลง มีชื่อของเจ้าไหมดังนั้นมันเป็นสุราของข้า เจ้า กลับไปดื่มสุรารสเลิศกับเหมียวหลิง เช็คอินจำนวนการเช็คอินสะสมมานานขนาดนี้รางวัลเช็คอินสะสมเขาแปลเปลี่ยนอิสระเสรีเป็นเขตขนาดใหญ่ได้รับการอัปเกรดเป็นระดับที่11ร่างอมตะนิรันดร์ขั้นที่1คำสั่งห้วงมิติเวลาในยามขับขันสามารถ เรียกร่างวิญญาณของท่านไปช่วยผ่านกฎห้วงมิติกาลเวลาได้ วู้ฮูบินขึ้นไปเลย ป่าไผ่ยอดเขากระบี่ซ่อนเร้น ในที่สุดข้าก็เข้าใจเจตจำนงกระบี่รบกวนเจ้าตลอด10 ปีมานี้ ขอบคุณมากเมียวหลิง ไม่เป็นอะไรฝึกกับเจ้าข้าก็ได้รับบางอย่างเช่นกัน ก่อนหน้านี้เจ้าถูกตำหนิอย่างผิดๆทั้งหมดเป็นเพราะสินเพียรจอมวายร้ายคนนั้นเจ้าเป็นสตรีที่สวยมาก เมียวหลิงข้าต้องกลับไปบอกข่าวดีกับท่านอาจารย์ไปก่อนนะ ลาก่อน ตัวเปื้อนฝุ่นหลังจากฝึกเสร็จต้องอาบน้ำ สบายจัง แล้วก็ถึงเวลาที่ใครบางคนจะปรากฏตัวขึ้น เมียวหลิงอาจารย์ทำอาหารอร่อยมากมาทานอาหารเย็นเร็ว เป็นเรื่องบังเอิญทุกครั้ง ทานข้าวใส่หัวออกไป ทานอาหารมื้อดึกไหม ท่านอาจารย์ท่านตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจ ตั้งใจไม่นะหรือมันไม่ต้องตั้งใจอยู่แล้วสิ เจ้ารู้ไหม ในฐานะอาจารย์คืนนี้ข้าได้สุราของลิงที่มักมา800 ปี รีบแต่งตัวแล้วมาดื่มสุราด้วยกัน เจ้าไม่ต้องห่วงอาจารย์จะไม่มอง ออกไป ในบ้านของข้ามีสตรีที่เพิ่งเติบโตขึ้น ท่านอาจารย์คิดอะไรอยู่อีกแล้ว หัวเราะอย่างน่ารังเกียจเช่นนี้ ไม่ได้คิดอะไร เจ้าใส่ชุดนี้แล้วดูสวยมาก สวยก็สวยแต่ เสื้อผ้าที่ท่านอาจารย์ซื้อมามันรัดหน้าอกเกินไปแล้ว รู้สึกหายใจไม่ออกเล็กน้อย ใหญ่มาก ไม่นะ